ร้าน Nemo Shop ร้านบริการขายไอเทมต่างๆใน map Pet Simulator 99 มีทั้งการขายเพชร ทั้งสมุด enchant และสัตว์เลี้ยง huge ต่างๆ อีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เรามาอยู่กันใน map Pet Simulator 99 กันอีกแล้วนะครับทุกคน และวันนี้เนี่ยทุกคนเราก็จะมาพูดถึงนะครับผมสมุด Enchant นะครับทุกคนที่ถูกลืมนะครับแล้วก็ potion ที่ถูกลืมนั่นเองนะครับก็คือว่าแบบว่าคนเขาแบบจะมองข้ามกันไปซะส่วนใหญ่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไอเจ้าที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับจะเป็น Enchant ตัวไหนนะครับแล้วก็เป็น Poison ตัวไหนนั่นเองนะครับทุกคนนะโอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็มารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดไลค์ขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go เดี๋ยวเราเนี่ยมาพูดถึง Enchant แล้วก็ Potion ที่ผมหมายถึงเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือนะครับผมเจ้าสมุด Enchant นะครับ Hunter นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เป็นสมุดนะครับ Enchant ของ Speed นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาพูดกันดีกว่าว่าทำไมทุกคนเนี่ยถึงลืมนะครับคือหลายๆคนเนี่ยนะอาจจะคิดว่านะครับไอ้เจ้าสมุด Hunter เนี่ยนะครับกับสมุด Speed V เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับแต่จริง ๆ แล้วมันมีนะเว้ยทุกคนคือผมบอกไว้เลยนะทุกคนว่า potion กับ Enchant เนี่ยคือทำหน้าที่เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยแต่ถ้าเราได้กด potion ด้วยเนี่ยคือมันจะทำให้นะครับมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองก็คือว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนอย่างไอ้สมุด Speed เนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ได้เขียนเนาะก็แบบว่าเนี่ยเห็นไหมมี Player and Pet นะครับ Speed by 100%นะครับก็เท่าที่ผมดูหรือสังเกตมานะทุกคนแล้วก็ลองหาข้อมูลกับคนที่เขาเนี่ยเล่นแบบบ่อยๆนะครับแล้วก็แบบมีข้อมูลแน่นๆคือเขาเนี่ยบอกว่านะครับไอ้เจ้านะครับ Enchant Speed เนี่ยนะคือจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยคือวิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เจ้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยตีไวขึ้นนั่นเองนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับแต่คือผมลองใช้ผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนไวขึ้นนะหรือผมคิดไปเองนี้ก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยคือแบบว่ามันจะตีไวขึ้นนะครับแล้วเวลามันย้ายจุดเนี่ยสัตว์เลี้ยงเราย้ายจุดมันก็จะแบบไวมันจะปุ๊บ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 เลยนะครับ น้อยกว่าไม่ใส่นั่นเองทุกคนเองเขาบอกเนี่ยผมลองเอา speed ออกดูนะนี่นะครับลองเอาออกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวลองตีนะเห็นไหมมันจะเชื่อมจากอีกจุดไปอีกจุดเนี่ยมันจะช้ากว่าใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมลองสังเกตนะฟึบฟึบเดี๋ยวถ้าผมลองใส่นะครับ ใส่เจ้าสมุด speed ไปปุ๊บเนี่ยเหมือนสัตว์เลี้ยงเราจะไวนะครับดูดิเห็นไหมมันจะย้ายจากจุดอีกจุดไปไวนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าตีเร็วขึ้นด้วยนะครับทุกคนสำหรับทางด้านของ speed เนาะทั้งสมุด Enchant Speed นะครับแล้วก็ถ้าบวกกับ potion ที่เป็น speed เนี่ยคือมันจะเร็วมากๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยเวลาผมฟาร์มบางทีผมก็ใส่นะผมก็ใส่เซตนี้เลยนะครับเนี่ยใส่ฟาร์มเลยเซตนี้เลยทุกคนใส่ speed ไปด้วยคือมันจะไวขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ Enchant นี้เนาะทุกคนแล้วก็ potion ของ speed นะทุกคนแล้วสำหรับ Hunter ล่ะคืออะไรนะครับสำหรับไอ้เจ้า Hunter เนี่ยทุกคนก็จะเป็นสมุดนะครับที่เพิ่มโอกาสแบบว่า drop นะครับผมเพิ่มอีก 30% นะอันนี้สำหรับ Hunter V เนาะจะเพิ่มอีก 30% นะครับแล้วก็น้ำยา Hunter เนี่ยก็จะเพิ่มอีกนะครับถ้าแบบทุกคนมี Hunter V เนี่ยโอ้โหเพิ่มอีก 45% นะโอกาส drop แล้วบวกกับ Enchant ก็เกือบ 100% เวลาทุกคนตีเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาส drop แบบว่าของจากพวกอย่างเงี้ยเยอะขึ้นนะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นพวกผลไม้นะครับหรือพวกสมุด Enchant ที่ drop มาจากแบบว่าของที่เราตีนี่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าผมใส่ไปใช่ไหมเนี่ยฟรึบเนี่ยทุกคน เนี่ยก็คือพวกนี้นะถ้าเราตีเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ของมากกว่านะเดี๋ยวผมเนี่ยลองใส่ให้ดูทุกคนนะผมจะใส่เป็นนี่ครับ Hunter ไปสัก4เลยละกันนี่ครับใส่ Hunter ไป4แล้วเดี๋ยวลองตีกล่องนี้ดูทุกคนจะได้ของดีไหมนี่ครับเปิบอ๋อไอ้เหี้ยมันเป็นกล่องเงิน <laughs> เป็นกล่องเงินนี่ว่าไม่ได้ของเลยครับแต่คือผมเนี่ยลองใส่สมุด Hunter นะครับแล้ว AFK ไว้ก็ได้เยอะนะแต่คือผมไม่ได้ใส่ Hunter หมดนะครับทุกคนคือผมเนี่ยก็จะแยกใส่ด้วยนะใส่เป็นพวก Fortune นะคือผมเนี่ยจะเน้นเพชรนะครับแล้วก็ damage ก็คือผมจะใส่ critical นะเพราะ critical เนี่ยมันจะดีกว่าเป็น power นะหลังจากที่ผมแบบที่เคยลองมาเนาะเดี๋ยวทุกคนคือผมเนี่ยก็ยืนไว้อย่างนี้นะครับแล้วแบบโอกาส drop ของเนี่ยผมก็จะกินน้ำยาบวกอีกนะถ้าแบบนี้มันจะโอกาสได้มันก็เพิ่มมาแต่มันไม่เยอะมากแต่ถ้าเราแบบว่าใส่สมุดแล้วก็บวก potion ไปด้วยเนี่ยนะทุกคนของเราก็จะได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับคือผมทิ้งไว้เนี่ยคืนนึงก็ได้พวกผลไม้นะครับสมุด enchant มาเยอะพอสมควรเนาะแต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นขั้นที่สูงนะครับก็เป็นขั้นแบบว่าขั้น1ขั้น2แล้วก็ค่อยเอามาตีบวก enchant ที่หลังแบบมาอัปเกรดที่หลังนั่นเองทุกคนเนี่ยเวลาผมใส่เซตถ้าผมแบบจะหาของ drop ใช่ไหมผมก็จะใส่Hunter เนี่ยไป3นะครับ critical 1แต่ถ้า rank เปิดเนี่ยผมก็จะใส่แบบว่า Hunter เพิ่มอีกอันเนาะ แต่ถ้าแบบผมหาเพชรเนี่ยผมก็จะใส่เนี่ย fortune 2นะครับเฟิร์ฟ criti เนี่ยเอ้ยอันนี้แล้วก็ใส่ critical 1นะครับแล้วก็เป็น speed 1นั่นเองนะครับแล้วก็ไว้อย่างงี้เนาะมันผมรู้สึกว่ามันไวขึ้นจังทุกคนไม่ใช่ทุกคนลองได้นะผมรู้สึกมันไวขึ้นจริงๆนะครับแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันตีเร็วขึ้นจริงไหมแต่ว่ามันบอกเพิ่ม speed เพชรนะครับก็น่าจะเพิ่มแบบว่าเพชรเนี่ยเวลาเราตีกล่องเสร็จปุ๊บจะเปลี่ยนจุดไวอ่ะอันนี้อาจจะใช่แล้วแต่ว่า ผมว่าอาจจะมีตี speed เร็วขึ้นแต่เราแบบมองไม่เห็นหรือเปล่าเราดูไม่รู้อะทุกคนเนาะมันไวอะเนี่ยหรือผมคิดไปเองอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมว่าน่าจะไวขึ้นอันนี้ผมแบบว่าลองถามคนที่เขาเล่นแบบเยอะๆนะครับแล้วเขาก็หาข้อมูลมาเนาะผมก็ลองไปสอบถามเขาบอกว่ามันช่วยตีไวขึ้นจริงนะครับทุกคนก็ลองไปดูนะว่าลองเปลี่ยนเซตแบบผมก็ได้เผื่อแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยในการฟาร์มเพชร แต่ถ้ามีสมุดไอเพชรไอที่มันแพงๆทุกคนไอสมุดเพชรใหม่อันนั้นก็ดีนี่ครับหรืออัพ Lucky V ก็ดีเหมือนกัน ไม่ใช่ Lucky 4พูดผิดนะครับเป็นสมุด diamond เป็นแบบ VI นะครับVI ก็ดีนะครับเนี่ยครับเราก็จะปล่อยไว้งี้เลยทุกคนผมเนี่ยก็ฟาร์มเพชรตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยรอบหน้าผมว่าผมเนี่ยจะโลพวกที่เป็นแบบว่า 85% ออกแล้วนะสำหรับ Exclusive เนาะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็น 90% ถึง 95% มาไว้แล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ 85% นี่ไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่มีประโยชน์เลยนะเดี๋ยวผมจะโลทิ้งเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บเพชรไปเอาไว้ซื้อฮิวนะครับหรือไม่ก็ซื้อตัว Exclusive ที่มันเป็น 95% ขึ้นหรือเป็นพวก Rainbow Shiny นะครับคือ damage มันค่อนข้างที่จะแรงกว่าฮิวเลย หลังจากที่ผมลองไปถามข้อมูลจากรุ่นพี่เขามานะครับแต่ถ้าฮิวเราเนี่ยมีเลเวลที่เยอะกว่าก็อาจจะ damage แรงกว่าแต่ถ้าสำหรับใครที่งบไม่ถึงที่จะไปแตะฮิวนะครับก็เป็นตัวพวก Exclusive พวกนี้ก็ได้ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาทำแยกให้นะครับสำหรับพวกตัว Exclusive นะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำคลิปให้เลยโอเคแต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็อย่างที่ผมบอกนะครับสมุดที่ทุกคนเนี่ยมองข้ามแล้วก็ potion ที่ทุกคนมองข้ามผมว่าหลายๆคนไม่ค่อยใช้หรอกนะครับแต่ว่าลองใช้ดูผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายนะทุกคนถ้าแบบใช้ potion เนาะถ้าเรากดใช้ speed ไปด้วยนะครับอาจจะแบบมีโอกาสตีไวขึ้นแต่มันอาจจะแค่นิดเดียวนะครับแต่มันก็ยังเร็วขึ้นนะทุกคนแล้วก็เป็น potion hunter นะเวลาตีไปด้วยก็เปิดไปมันก็จะมีโอกาสที่เราจะได้ของมากขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าข้อมูลผมผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้าที่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม